ตอนที่ 9ในเมื่อเจ้าบอกว่าเราไม่รู้จักกัน งั้นข้าก็คงต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วล่ะ ไม่ ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ ชิงเอ๋อคนดีของข้า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป คนหลอกลวง ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้า ทำไมเจ้าถึงได้กลับมา ทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แล้วยังจะทำเรื่องแบบนี้กับข้าอีก เจ้าจำข้าไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ ออกแรงขนาดนี้ เจ้ากำลังต่อต้านข้างั้นหรือ ใช่แล้ว หลี่เทียนหลัว ข้าแค่เกลียด เกลียดที่ตัวข้ามองเจ้าผิดไป คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะเป็นคนเช่นนี้ ทำหน้าดุซะขนาดนั้นทำไม เจ้าเกลียดข้างั้นหรือ หรือว่าเจ้าคิดว่าข้าจะลีลาไม่เด็ดพอ หรือว่าข้าทำให้เจ้าเจ็บ ไม่ อย่า นานมากแล้วที่ตรงนั้นไม่ได้ ปล่อยตัวตามสบาย ไม่ต้องเกรง เจ้าทำแบบนั้นมันจะทำให้เจ้าเจ็บ คนเลว เป็นเพราะว่าข้ามองเจ้าผิดไปตั้งแต่แรก ไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นปีศาจร้าย เจ้ากัดข้า หรือว่าหัวหน้าจางไม่ได้บอกเจ้าว่าข้าเรียกเจ้ามาเพื่ออะไร ในจวนมีสามีอยู่ทั้งหมด12คน ยังจะหาเศษหาเลยนอกบ้านอีก เจ้าก็แค่คนที่ชอบล้อเล่นกับบุรุษก็เท่านั้น เจ้ามันปีศาจ คนเลว เจ้าอย่าเข้ามานะ ช่างเถอะ ในเมื่อเจ้าไม่เต็มใจ ข้าก็จะไม่บังคับ ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วออกไปซะ หรือข้าจะคิดผิดไป เหมือนว่าเจ้าใบ้นี่จะต่อต้านข้า คนคนนั้นในความทรงจำของข้า ทั้งโอนอ่อนและนุ่มนวล ไม่ต่อต้านข้าหัวชนฝาเช่นนี้ หยุดนะ นัวนัว ผู้หญิงชั่ว เจ้าห้ามรังแกข่มเหงพ่อข้านะ เจ้าทำให้พ่อข้าร้องไห้ เจ้าเด็กแสบนี่ มีแรงเยอะมากจริงๆ อย่านะ แม้แต่ลูกของเจ้าเจ้าก็ไม่เว้นงั้นหรือ ฮ่า บรรยากาศดีๆในคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกเจ้าทำเหมือนกับว่าข้ารังแกคนอ่อนแออย่างพวกเจ้าอยู่อย่างนั้นแหละ ข้าคงต้องถามหัวหน้าจางสักหน่อยละว่าเขาบังคับให้เจ้ามารับใช้ข้าหรือไง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าถูกผู้ชายรังเกียจ พวกเจ้าไปซะเถอะ ท่านพ่อ ไม่เป็นไรใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นทำท่านเจ็บใช่ไหม ท่านวางใจได้ นัวนัวจะแก้แค้นให้ท่านเอง 5 ปีเต็มๆที่เจ้าไปโดยไม่ลา5 ปีที่ผ่านมา เจ้าไม่รู้เลยว่าข้าต้องผ่านอะไรมาบ้าง ข้าจะยกโทษให้เจ้าได้ยังไง เย่ฉิง รีบตามข้ามาเร็วเข้า เจ้าทำคลอดเป็นใช่ไหม หัวหน้าจางกำลังจะคลอด รอเหวินกงไม่ทันแล้ว เขามีเลือดออกมาก เห็นแก่ที่เขารับเจ้าเข้าทำงาน รีบไปช่วยเขาหน่อยเถอะ